อ่ะมาถึงแล้วครับพยัคฆ์เดี๋ยวเราจะไปดูรถกันนะครับ
อยู่กับช่อง YouTube อ่า
อย่านะ
สายล่องพิษบลูครับ
อย่านะ <laughs> ว่าแล้วยี
ฮัลโหล เท่าไหร่อะล็อกกี้
โอ้ ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ
พิษบลูครับพิษบลู
เย
ต้องแก้ไขครับพิษบลู
้ โอ้ก็ไม่เหมือนรถดำสวยๆเอายางรัดหรอ เย้
ใส่พิษบลูพิษบลูอะดีแล้ว
ยับครัง
ให้มันดุหน่อย
ยะ
เออ
ณเวลานี้ก็อยู่หน้าขนส่งนะครับหน้าขนส่งผู้โดยสารอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ มาดูรถแมคโครกับเสียตินนะครับ มาดูเจ้ามาร์คทีนะครับ ราคาหกสิบห้าน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปครับ มาแล้วครับคนพาเราไปดู มุ่งหน้าเต็มสูบ หลังจากที่เราดูแมคโครแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู อะไรแต่งที่ร้านจูเนียร์นะครับ ไปดูซิว่ามีอะไรพอที่จะติดไม้ติดมือกลับไปด้วยหรือเปล่านะครับ อู้ ซื้ออะไรพ่อนี่ พี เค อะไรพยัคฆ์ โอ้เจเจเจ เจ มาซื้ออะไรครับ
ครับ ซื้อซื้อขายรถดีดิเนี่ยยาย
เดี๋ยวเราไปดู นะครับ
โอ้แดดข้างนอกมันจะร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนแล้ว โอ้ไปดูน้ำมันเครื่องดีกว่า ซื้อน้ำมันเครื่องกลับไปด้วยดีกว่า มาดูซิ น้ำมันเครื่อง เราจะใช้ตัวไหนดีเนาะ ถังใหญ่ นะครับ ได้แล้วครับเราได้น้ำมันเครื่องกลับไปด้วย ยี่ โอ้เนาะ ยับเย่
เร็วหน่อยดิ
อย่า โอ้ยับครั้งเนาะ ไปแล้วเราไปเจอกันที่แมคโครเลยนะครับ
ผมว่าจะ
นี่ครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อู้ อู้ เทรลเลอร์อะไรใหญ่แท้นี่ โอ้ กี่เมตรนี่ ใช่สามเมตรกว่าเลยบ่นี่ อู้ โอ้ ใหญ่จัด อันนี้เป็นโคมัสุนะครับ ร้อยยี่สิบรุ่นสามนะครับนี่ เป็นบิวใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นโกเบโก้มาร์คที สองสี่หกเจ็ด ร้อยยี่สิบ มาร์คทีนะครับ คันนี้ก็กำลังโพสี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ ว่าจะขายกันดีกว่านะครับ นี่ครับ คันที่เราตามหานะครับ โกเบโก้มาร์คทีนะครับ มันเป็น เอส เค ร้อยนี่ คันนี้เป็นรถร้อยนี่ไม่ใช่ร้อยยี่สิบนะ เป็นเป็นรถร้อย
เมื่อเช้านี่ว่าจะเอาไอ้ขุดตอให้หมดเลย
เป็นรถร้อยนะครับไม่ใช่ร้อยยี่สิบนะครับเนี่ย
เป็นร้อยเหรอ
รถร้อยนะครับ
ฮะ
ตัวร้อยเครื่องร้อย เครื่องร้อยสามห้า
เป็นรถร้อยนะครับเนี่ย เพราะว่า roller หกตัวนะครับแต่ถ้าเป็นเจ็ดตัวนี่
ไม่ไม่ไม่
ร้อยยี่กับหกตัวคือกัน
ร้อยยี่หกตัว
ยี
เย้ คือกันล่ะ
โอ้ โอ้เครื่องนิ่มมากครับ โอ้ โอ้เร็วว่ะ โอ้ เร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้ ใส่ฟันปีศาจด้วย คันนี้ไฟฟ้าครบนะครับ วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง ซี บี จี นะครับ ซี บี จี หนึ่ง โอ้โหเดินเร็วแท้ โอ้ แรงจัด โอ้ เดินเร็วมากเลย เสียงเครื่องนิ่มมาก โอ้ เร็ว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  โอ้ มาดูสิการทำงานของเขาจะเป็นยังไงกัน นะครับ โอ้ เร็วมากเลยเนี่ย สุดจัดประหลัดบอก คันนี้ หกสิบห้า อู้ โอ้ อู้ แรงแรงแรง โอ้ ยา ตูดกระดกเลย โอ้โห ต่อยูคานะครับเนี่ย โอ้ โอ้เร็วครับเร็วเร็วมากเลยคันนี้ วันละสองร้อยนี่ได้สบายเลยเนี่ย เร็วมากเลย สุดจัด โอ้โห อ่าใครที่สนใจก็ ติดต่อได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เอส เค อ่า เอส เค ร้อยครับ Mark ที นะครับ ไฟฟ้าครบนะครับ วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง ซี บี จี หนึ่ง นะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม นะครับ เจ็ด สาม สาม หก สาม สาม สอง นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย